ครับ จากร้านกระดาษเทดดิ้งนะครับนี่เป็น ซี เอ สองห้านะครับนี่ก็ทำการเช็คนะครับ ตัวนี้นะครับทำการเช็คนะครับเช็คระบบนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจสกรูนะครับดูจระบีสายพานนะครับ นะครับ นี่ช่างกำลังถอดนะครับ การรื้อนะครับเราถอดกันขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นคูโบต้านะครับคูโบต้าสามแถวห้องแอร์นะครับ สามแถวห้องแอร์นะครับ ผมก็ช่างกำลังเช็คระบบนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระบบนะครับเช็คสกรูนะครับ เช็คแท็กนะครับ ดูดูกันไหนไหนนะครับ คันนี้หกร้อยหกสิบ เจ็ดชั่วโมงนะครับ ภายในนะครับ ครับ นี่ รถเพิ่งมาถึงนะครับรถเพิ่งมาถึงนะครับกำลังตรวจ สภาพนะครับเช็คระบบนะครับ นี่ก็เป็น ซี เอ ซี เอ เก้าสิบนะครับ พี ซี เก้าสิบนะครับยันมา พี ซี เก้าสิบนะครับ อ่าถอดครับเช็ค roller นะครับเช็คลูกปืนนะครับ นะครับ ใหญ่ความใหญ่ครับไม่เข้าตู้มาไม่ได้นะครับต้องรื้ออะไรนะครับ นี่ก็เป็น พีสกินะครับสี่สามแปดนะครับ วันเทียครับสี่สามแปด ช่างเราก็ทำการเช็ค สายพานลูกรอกครับ มอเตอร์หล่อน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คแท็ก roller โซ่นะครับโซ่ลำเลียง เครื่องดับฟางลูกปืนตะแกรงนะครับ ของเหลวทุกอย่างเราเช็คให้หมดนะครับ ดูนะครับ นี่ก็จะเป็น คูโบต้านะครับหน้าปักนะครับยันมานะครับแปด คูโบต้านะครับ เอ็ม อาร์ เอ็ม สามสอง นะครับสี่แถวนะครับรุ่นนี้สามารถยกตัวได้นะครับ ตัวนี้ก็เอ่อเช็คสภาพนะครับรอส่งนะครับพ่อ นี่รอส่งนะครับ อันนี้จะเป็น เจ แปดหก นะครับ พี ซี แปดสิบ นะครับ อันนี้นะครับ คอนเทียยี่ห้านะครับอิสกินะครับ นี่ทำการล้างครับเตรียมส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับ เตรียมส่งมอบลูกค้าแล้วนี่สภาพเราเช็คให้แล้วครับทำหน่วยทุกอย่างแล้ว ครับ ครับ ราคาเอ่อสอบถามที่ร้านได้นะครับพอดี <laughs> ทำหลายคันครับจำราคาไม่ได้นะครับตอนนี้ตอนนี้รถที่ร้านเราเอ่อ เยอะมากครับนี่เป็น เอส อาร์ เจ็ดสิบห้า หกแถวนะครับเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับ ตัวนี้ สองแสนแปด นะครับ เอ อาร์ เจ็ดสิบ นะครับ สภาพใหม่นะครับสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทำงานหกร้อยชั่วโมงนะครับตัวนี้เอ่อ สามแสนห้า นะครับ จี ซี แปดสิบ นะครับยันมานะครับมีพร้อมใช้งานแล้วนะครับ สามแสนแปด นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เจ็ดแปดหก นะครับ เจ็ดแปดหกตัวนี้ไม่มีห้องแอร์นะครับราคาก็ประมาณ สองแสนเจ็ด นะครับ ตัวนี้ครับสภาพครับเราพร้อมส่งแล้วนะครับตัวนี้ ล้างล้างอีกรอบนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ เอาไปนะครับรถวันนี้รถเรา เอ่อสภาพนี้ครับ แล้วก็ยังมีคูโบต้าอีกเอ่อประมาณ สี่คันนะครับที่อยู่ในโกดังนะครับ ก็จะมีสองสองหนึ่งเป็นเอ่อสองหกหนึ่ง อาร์ วัน สองหกหนึ่งเอ่อ ก็พวกตระกูล อาร์ วัน นะครับสองแถวสามแถวนะครับ ถ้าใครสนใจรถประมาณสองแถวสามแถวติดต่อที่ร้านได้นะครับราคาก็ เอ่อตั้งแต่หลักแสนขึ้นไปนะครับ หลักแสนขึ้นไป ถ้าเป็นสองแถวเราก็ตั้งแต่หลักหกหมื่นขึ้นไปนะครับ อันนี้รถก็ประมาณอยู่ที่ร้านประมาณ ยี่สิบกว่าคันครับ